Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับ Learn and Share กับ EP นี้มีชื่อว่า Orbiting Relationship วันนี้อยู่กับแบมและ
ไม่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็สวัสดีค่ะน้องแบม
<laughs> ค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงความสัมพันธ์ในยุคนี้เนาะซึ่งยุค 2024 ก็มีหลากหลายความสัมพันธ์มาก
อืม
และความสัมพันธ์ที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือ Orbiting relationship ค่ะ
ใช่ค่ะ ชื่อยาวเนาะความสัมพันธ์นี้
ยาว
แต่ว่าก่อนที่ไมค์กับแบมอ่ะจะพาคุณผู้ฟังอะค่ะไปทำความรู้จักกับความสัมพันธ์แบบ Orbiting อะเรามาชวนคุณผู้ฟังพูดคุยกันดีกว่าค่ะว่าใครเคยเข้าไปส่องแฟนเก่าหรือว่าคนคุยเก่าไหมหลังจากที่แบบเลิกลากันหรือว่าไม่ได้คุยกันคุณผู้ฟังก็สามารถตอบพร้อมๆกับไมค์แล้วก็แบมได้เนาะน้องแบมเคยเข้าไปส่องดูไหมคะ
เคยค่ะแต่ส่องเพราะว่ามันผ่านหน้าฟีดมานะคะคือแบบไม่ได้ไป search ชื่อส่องตอนนั้นส่องเพราะว่าแค่อยากรู้ว่าชีวิตเขาเป็นยังไงแบบ move on ได้หรือยังอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงแรกแบมก็จะไม่ส่องเลยเพราะว่าแบมอยาก move on บวกกับกลัวเขาเข้าใจผิดคิดว่าเราอยากคืนดีอะไรเงี้ยค่ะพี่ไมค์เคยส่องไหม
แน่นอนค่ะว่าต้องเคย มีทั้งส่องแบบที่เรายัง move ได้แล้วก็ยัง move ไม่ได้ค่ะส่องเพราะแค่อยากรู้ว่าเออเขาเป็นยังไงบ้างสุขสบายดีไหมที่ไม่มีเราอุ๊ยล้อเล่นค่ะ
อืม
<laughs> ก็อยากรู้แค่ว่าเออชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างก็
อืม
คนคุยเก่าหรือว่าแฟนเก่าก็เหมือน คนคนหนึ่งที่เคยอยู่ในชีวิตเราอะเออ
ใช่ อืมก็แค่อยากรู้เนาะ
ใช่
อืมซึ่งคุณผู้ฟังก็อาจจะพอเดาได้เนาะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นลักษณะประมาณไหนอืม Orbiting relationship คืออะไรคะพี่ไมค์
Orbiting ค่ะแปลว่าการโคจรเนาะพอมารวมกับคำว่า relationship อะค่ะก็คือการที่เราจะโคจรรอบๆตัว ของคนคุยเก่าหรือแฟนเก่าถึงแม้ว่าเราจะจบความสัมพันธ์กับอีกฝ่ายไปแล้วอะค่ะแต่เราก็ยังคงโคจรรอบๆตัวเขาอะไม่ว่าจะเป็นการส่องการกดไลค์การติดตามแบบห่างๆแต่ในบางกรณีค่ะก็คืออาจจะมีทักไปคุยบ้าง เช่นการถามสารทุกข์สุขดิบหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นถ้ามีอะไรที่แบบ relate เกี่ยวกับเขาเกี่ยวกับเราหรือว่าเราสนใจเหมือนเป็นการแสดงตัวว่าฉันยังอยู่นี่นะไม่ได้หายไปไหนจากเธอค่ะซึ่งมีนักจิตวิทยามิเชลครีมินค่ะบอกว่านี่เป็นพฤติกรรมธรรมชาติของคนเราในฐานะที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคมเรามีแนวโน้มที่จะชอบแอบส่องแอบดูติดตามไปจนถึงแอบเมาส์ ซุบซิบถึงคนที่เราเคยมีความรู้สึกดีด้วยหรือว่าสนิทมาก่อนอ่า
อืม feel เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคนรู้จักเนาะแบบ
อืม
ญาติเพื่อนเก่าอะไรเงี้ยแต่ในความสัมพันธ์เนี้ยจะกล่าวถึงในสถานะของคนรักหรือว่าคนคุยก็คือยังมองเห็นกันและกันอยู่แต่แค่ไม่ได้ต้องการ commitment แล้วคือไม่ได้มีความรู้สึกอยากกลับไปคบกันอะเหมือนจบแล้วก็คือจบแต่แค่ยัง move on ไม่ไหวแต่ ก็ไม่ได้มีใจแล้ว
อืม
แต่พฤติกรรมตามส่องอะค่ะอาจจะสร้างความเข้าใจผิดให้อีกฝ่ายก็ได้เช่นแบมรู้สึกสับสนว่าที่พี่มายมาไลค์มาดู story แบมเร็วๆบ่อยๆเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่มายอะยังมีใจหรือเปล่ายังต้องการกลับมาคุยหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งตอนที่หาข้อมูลอะแบมสับสนมากกับการเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าว่ามันต่างกันยังไง
อืม อืมสิ่งที่แตกต่างกันค่ะก็คือการที่เราอ่ะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้จะเหมือนเป็นการ move on ได้แล้วแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบ orbiting อะค่ะเหมือนเป็นการทำร้ายตัวเองตรงที่เราไม่สามารถ move on ได้ เลยได้แต่โคจรรอบๆตัวเขาลองนึกภาพว่าเราเป็นระบบสุริยะที่มีเขาอยู่ตรงกลาง
อืม อือหือ
แล้วเราก็โคจรอยู่รอบๆเขา
อ่าอาจจะเข้าไปยุ่งบ้างไม่ยุ่งบ้าง
เออ ใช่ใกล้บ้างไกลบ้างอืม
งั้นแสดงว่าแบมน่าจะไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้หรืออาจจะอยู่แต่ไม่ได้100%ขนาดนั้นเพราะว่าสถานการณ์ของแบมอะค่ะคือมันตรงกับ orbiting relationship ตรงที่ว่าแบมไม่ได้บล็อกกันกับคนคุยเก่าแต่ก็ไม่ได้คุยเลยตั้งแต่จบความสัมพันธ์คือถ้าคุยได้ค่ะก็คุยได้เท่าที่จำเป็นแต่มันต่างกันตรงที่ แบมตั้งใจ move on ตั้งแต่แรกไม่ส่องไม่ค่อยไลค์แล้วก็ไม่มีความคิดแบบจะกลับไปอีกแล้วก็ไม่เคยทำพฤติกรรมที่ทำให้อีกฝ่ายสับสนว่าเอ้ยแบมต้องการกลับไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบมก็เลยคิดว่าหรือว่าความสัมพันธ์แบมอะมันคือการ
อืม
keep connection
อืมเออก็เป็นไปได้
เออ เนาะคิดว่าเอออาจจะใช่เป็นการ keep เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม ถ้าเกิดว่า เราจบกับเขาแบบที่เราไม่ได้เกลียดกันอะ
อือหือ
อืมแบบยังมองหน้ากันติดอะความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันก็สามารถเป็นเพื่อนกันต่อไปได้เนาะ
ใช
เออ่ แต่อย่างที่เราถามกันไปค่ะตอนแรกว่าเราเคยส่องคนอื่นไหมทีนี้เรามาพูดถึงมุมของคนที่ส่องกับคนที่โดนส่องกันดีกว่าอ่า
ในมุมคนที่ส่องเนี่ยถ้ายัง move on ไม่ได้แบมว่าก็น่าจะมีความคิดถึงอย่างใน MV เพลงก้าวก่ายของบิลกินอันเนี้ยแบมรู้สึกว่าเป็น MV เป็นเพลงที่แบบแทนความสัมพันธ์นี้ได้มากๆเพื่อนๆลองไปฟังกันได้นะคะให้ดู MV ด้วยมันจะแบบอธิบายความสัมพันธ์นี้ได้ดีมากแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ move on แล้วแต่ก็ยังส่องอันนี้แบมคิดว่าอาจจะแค่อยากรู้อยากเห็นหรือเปล่าซึ่งแบมก็ชอบนะที่บางคนจบแล้วจบเลยบล็อกหรือไม่บล็อกก็ตามที่เขาแบบสบายใจอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ดูแบบจบก็คือจบ
อืม
ไปเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าในส่วนของพี่ไมค์เนาะแต่เวลาพี่ไมค์เลิกคุยกันไปอะค่ะส่วนใหญ่ก็จะบล็อกทำให้ไม่ได้มีมุมที่เราเป็นคนที่ส่องเท่าไหร่แล้วก็เราก็ไม่ได้ส่องด้วยถ้าเกิดว่าเขาบล็อกเราถูกไหมเออแต่ว่าก็เคยแบบว่าเหมือนเวลาพอผ่านๆไปนานนะคะเราก็แอบอยากรู้ชีวิตของเขาเนาะเราก็เคยแบบไป search ดูแล้วก็เอ้ยเขาเลิกบล็อกเราแล้วนี่หรือบางทีเราก็แบบเป็นคนที่เลิกบล็อกเขาเพราะเราอยากรู้ว่าเนี่ยพอผ่านไปนานๆแล้วว่าเขาเป็นยังไงบ้างมีความสุขสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
แต่ว่าขอนอกเรื่องนิดนึงเนาะในมุมของคนที่ชอบส่องไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังเป็นไหมเพราะว่าไมค์ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบส่องคือตอนแรกอะเราส่องด้วยความรู้สึกลบแหละเช่นเราอิจฉาเขา
อืม
แต่พอส่องไปนานๆน่ะเราชอบกลายเป็นว่าคนคนนั้นน่ะกลายเป็นเหมือนแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเราอยากที่จะเป็นแบบเขา
อือหือ
โดยที่แบบเราอยากเป็นด้วยความสุขไม่ได้อยากเป็นเพื่ออยากเอาชนะ
โอ
เออ้
อันนี้ดี
ใช่
แบบเป็นแรงบันดาลใจให้เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเนาะอืมแต่ถ้าในมุมแฟนอะไรเงี้ยแบมคิดว่าการส่องเพื่อเปรียบเทียบกันอะมันไม่ควรเด็ดขาดเลยอะอย่างส่วนตัวแบมอะคือแบมจะรู้สึกว่าอันนั้นมันทำให้เกิดความรู้สึกเชิงลบ
อืม ใช่ อืม
ซึ่งแบมจะไม่ชอบความรู้สึกทุกข์อะแบมแบบอยาก happy อะไรอย่างเงี้ยบวกกับไม่ใช่คนที่ตามส่องชีวิตคนเก่าๆอยู่แล้วส่วนใหญ่แบมก็เลยจะใช้ชีวิตตามปกติคือถ้าผ่านมาให้เห็นหน้า feed ก็จะรู้สึกยินดีด้วยที่เขามีความสุขจริงๆอะไรเงี้ย
อืมใช่ค่ะพี่ไมค์ก็คิดว่าการส่องอ่ะบางทีมันก็มีข้อเสียก็คือความไม่ healthy สมมติในกรณีที่เราไม่ move on ค่ะแล้วแฟนเรามีแฟนใหม่ไปแล้วเราส่องแล้วเราก็เปรียบเทียบแบบที่น้องแบมบอกอ่ะเปรียบเทียบตัวเรากับแฟนเก่า ทำให้เรานอยแล้วก็รู้สึกไม่ดีได้เหมือนกันเนาะแต่มาในมุมที่เราโดนส่องมั่งดีกว่าคือเราไม่รู้หรอกว่าเขาเอามาส่องเปล่าเออไม่แน่ใจแต่ถ้ามุมของคนที่โดนส่องก็ไม่รู้สึกอะไรนะแต่ถ้ามาส่องบ่อยๆถ้ามาส่องบ่อยขนาดนี้ไม่ทักมาเลยล่ะ
เออใช่ใช่
เอออยากรู้ว่าแบบเออมีอะไรหรือเปล่าอยากรู้อะไรเดี๋ยวจะตอบไปทุกคำถามเลย
อืม ใช่แบมก็เคยรู้สึกโดนส่องแบบนั้นเหมือนกันจนแบบก็ทักมาเลยสิถ้าอยากรู้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออหรือบางทีก็รู้สึกว่าถ้าตามส่องขนาดหนักมากๆอะก็จะรู้สึกเหมือนถูกคุกคามนะ
เออ ใช่ มันก็อึดอัดเหมือนกันนะคนที่ถูก
เออ
โดนส่องอ่ะ
ใช่มันจะรู้สึกแบบชีวิตเหมือนถูกจับตามองตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นอะแต่กรณีเนี้ยนานๆทีแบมจะเจอนะคะคือแบบถ้าเป็นอย่างนั้นแบมจะจัดการที่ตัวเองก็คือซ่อน story เขาไปเลยแต่ไม่บล็อกนะแค่ซ่อน
อืม อ๋อพี่ไมค์เคยเจอแล้วพี่ไมค์ก็บอก
อ๋อเออแต่ว่าเหมือนแบมเคยเจอแต่เป็นคนรู้จักกันเนี่ยแหละมาส่องก็เลยแค่ซ่อนไม่อยากบล็อกอะกลัวเขาจะแบบรู้สึกเรารุนแรงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อันนี้ก็ความคิดของแต่ละคนนะคะความรู้สึกของแต่ละคนซึ่งพอแบมโอเคเมื่อไหร่อะแบมก็ค่อยปลดซ่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าตามปกติส่วนใหญ่อะค่ะแบมจะปล่อยผ่านไปเลยเพราะว่าคิดว่าเออมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แล้วก็เข้าใจธรรมชาติของคน
อ่า อืม อืม อืม
อืมส่องเพราะอยากรู้แค่นั้นแหละ
ใช่เพราะว่ามนุษย์เกิดมาพร้อมกับความอยากรู้อยากเห็นแล้วก็เป็นสัตว์สังคมเนาะบางทีที่เขามาส่องอะเขาอาจจะไม่ได้แบบคิดอะไรแต่เขาแค่อยากที่จะเอาเรื่องของเราไปเมาส์
ใช่ ใช่ อืม
อืมปกติธรรมชาติเกิดขึ้นได้อืม
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยาก move on เนี่ยมันก็พอมีวิธีนะคะ เราจะมาเข้าสู่ช่วง how to move on จาก orbiting relationship กันด้วยความที่เราอาจจะยังเคยชินกับการมีเขาอยู่เนาะหรือว่าอาจจะเพราะอยากรู้ว่าไม่มีเราอ่ะเขาจะอยู่ได้ปะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะขอส่องหน่อยละกัน ซึ่งก็สามารถทำได้ค่ะ ส่องไปก่อนก็ได้ ถ้าไม่ทำให้ตัวเองเจ็บมาก เพราะว่าเรารู้ตัวเราดีที่สุดเนาะว่าเมื่อไหร่ที่เราพร้อมจะไป เราจะไปได้ในทันที
อืมอุ้ยเศร้าอ่ะ
อืม
แต่ว่าไมค์ก็รู้สึกเหมือนกันนะคะว่าการตามส่อง อย่างที่บอกไปว่าเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่การส่องเนี่ยค่ะเริ่มมีผลกระทบกับความรู้สึกของเราเช่นการตามส่องบ่อยๆทำให้เรารู้สึก toxic การตามส่องจนกลายเป็นนิสัยหนึ่งในชีวิตประจำวันเราอะเราส่องเขาอย่างเงี้ย ทุกวันทุกวันจนกลายแบบว่า เราชินกับการที่เราติดส่องเขา
อืม
เราส่องไม่ใช่แค่เวลาว่างแล้วแต่แบบเอ้ยวันนี้เรากดเข้าไปดูหรือยัง
อ่า
ถ้าเริ่มมีพฤติกรรมแบบเนี้ยก็ลองลดละเลิกนะคะเพราะว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ควรที่จะเป็นนิสัยเราที่อยู่ในชีวิตประจำวันถูกไหมการที่เราไปตามส่องใครสักคนหนึ่งจนเรารู้สึกแบบน้อยอ่ะเสียใจอ่ะเออ
ใช่มัน อืม เหมือนหมกมุ่นจนแบบเราดาวเองเนาะ
ใช่ แล้วคนที่โดนส่องเขาก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเขาทำให้เรารู้สึกแบบนี้
อืม ใช
ถูกไหม่เออนั่นแหละค่ะก็ถ้าใครตกอยู่ในความรู้สึกนี้ก็อยากให้ลองลดละเลิกดู
ใช่ค่ะ ซึ่งบางทีอ่ะการเลือกปล่อยมันก็อาจจะดีกว่าในบางเรื่องเนาะ คือบางเรื่องอ่ะเราไม่ต้องไปหาคำตอบอะไรมากมายหรอก เพราะว่าอย่างที่พี่มายบอกคือสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่จะรู้สึกแย่ที่สุดก็คือตัวเราเอง เราก็จะจมอยู่กับอดีตวนเวียนอยู่กับความสัมพันธ์เก่าๆนั้นคนเดียว ยิ่งถ้าอีกฝ่ายมีคนใหม่แล้วด้วยเนี่ย คนใหม่ของเขาก็อาจจะรู้สึกไม่สบายใจ
อืม
ซึ่งเราก็ต้องให้เกียรติคนใหม่ของอาจจะเราเองหรือว่าอาจจะของเขาก็คือให้เกียรติคนใหม่ทั้งสองฝ่ายด้วยเหมือนกัน สำหรับแบมอะการ move on ที่แท้จริงอะมันเป็นอะไรที่คนคนนั้นไม่มีผลต่อใจเราแล้ว คือยอมรับแล้วก็ให้อภัยตัวเองได้แบบ 100% ทั้งหมดในเรื่องที่ผ่านมา อย่างที่จอห์นคิมนักบำบัดแล้วก็เป็นผู้ดำเนินรายการพอดแคสต์ The Angry Therapist ค่ะ บอกไว้ว่าถ้าเรายังยึดติดกับอดีตอะเราก็จะยังเดินออกมาไม่ได้ บางทีการยอมรับอดีตอาจจะหมายถึงการให้อภัยในเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ก็อย่างว่าค่ะ เหตุผลของแต่ละคนที่ยัง move on ไม่ได้อะมันก็ต่างกันไปเนาะแต่ที่แน่ๆ ถ้าเพื่อนๆอยาก move on เนี่ยกฎข้อแรกพื้นฐานเลยก็คือการไม่ส่องแล้วก็ไม่ทักไปหาเขานะคะ
แค่กฎข้อแรกก็ยากแล้วเนาะกับการที่ไม่ส่อง
ใช่
<laughs> แต่เชื่อว่าเราจะทำได้
ใช่ค่ะ
ถ้าเราแบบลองไม่ทำสัก2-3วันมันจะติดจริงๆนะอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัว
อืม อือฮึ อ๋อ
และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะคือเราต้องทำความเข้าใจกับตัวเองให้ได้แล้วก็ปล่อยวางค่ะหรือถ้ามันเกิดขึ้นโดยที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้จริงๆอยากจะลองทักไปหาเขาอีกสักครั้งให้สัญญากับตัวเองว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะที่เราจะส่องหรือว่าจะทักเขาว่าเราก็ไม่ต้องทำอีกส่องหรือทักเพื่อให้รู้สึกว่าเรามีความโล่งใจเหมือนปลดล็อกกับตัวเอง
อืม
เราอาจจะได้แบบตั้งคำถามกับตัวเองต่อไปว่าแบบเราทำแล้วนะในครั้งสุดท้ายให้มันเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วก็ไม่ต้องมีอีกเพื่อตัวเราเอง
ใช่ ถูกต้องมากพี่ไมค์จริงๆการคุยให้เคลียร์ตอนเลิกอ่ะมันดีที่สุดเนาะแต่ก็เข้าใจได้ค่ะว่าบางเรื่องอ่ะเวลาผ่านไปเราก็เพิ่งมาเข้าใจในตอนนี้ซึ่งถ้าอีกฝ่ายยอมคุยด้วยอ่ะก็ถือว่าได้เคลียร์กันจริงๆแต่ก็ต้องย้ำกับตัวเองดีๆค่ะว่าที่คุยกันเพราะว่าต้องการตอบคำถามในใจเท่านั้นไม่ได้แบบเปิดโอกาสให้กลับไปคบกันอีก หรือเพื่อนๆจะลองใช้วิธีของคุณแมรี่โจราพินีผู้เชี่ยวชาญด้านการให้คำปรึกษาก็ได้ค่ะเขาบอกวิธีรับมือเพื่อ move on จากความสัมพันธ์นี้อยู่ 3 วิธีหลักๆ ก็คือ 1. ถ้าคนที่เราส่องอยู่อะ เรารู้สึกว่าเขา toxic กับใจเราเนี่ยเราก็แค่บล็อกไปเลยเลิกติดตามไปเลย 2ให้เราทบทวนตัวเองว่าทำไมเรายังยึดติดกับคนเก่าเพราะรู้สึกผิดไหมหรือว่าเพราะอะไรเหตุผลของตัวเองซึ่งไม่มีใครหยุดการกระทำของเราได้นะคะนอกจากตัวเราเองอันนี้อยากให้จำไว้เลยแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือข้อ3เป็นปกติค่ะที่เราจะเกิดความรู้สึกกลัวกังวลหรือว่าเครียดจากการที่อยู่ๆความสัมพันธ์ที่ดีที่เคยมีก็หายไปให้เพื่อนๆลองคิดว่าแล้วความรู้สึกดีๆเหล่านั้นอ่ะมันทดแทนได้ด้วยการที่เราไป hang out กับเพื่อนไหมหรือว่าอยู่กับคนที่เรารักหรือคนที่รักเราอ่ะมันช่วยได้ไหมรวมถึงการ social detox อะค่ะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยให้เพื่อนๆจัดการความเครียดของตัวเองได้ดีคือลดละเลิกแบบที่พี่ไมค์บอกไปเลย
อืม
ซึ่งก็จะเห็นว่า3วิธีของคุณแมรี่โจอะค่ะก็จะคล้ายๆกับที่แบมกับพี่ไมค์ได้ทำไปในประสบการณ์จริงของตัวเองเนาะซึ่งทุกวิธีก็สามารถนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ healthy ได้นะคะถ้าเกิดเราอยากจะ move on จริงๆ
สุดท้ายแล้วค่ะ คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกันบ้างคะกับความสัมพันธ์นี้ มีใครเคยตกอยู่ในฐานะของผู้ส่องหรือว่าผู้ถูกส่องบ้างไหม ก็สามารถมาแชร์ให้ไมค์กับแบมฟังกันได้เนาะ แล้วถ้าหากว่าใครที่กำลังตกอยู่ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ แล้วรู้สึกว่ายังอยากที่จะอยู่แบบนี้ไปก่อน เพราะการตามดูหรือว่าตามส่องทำให้รู้สึกดีหรือว่าหายคิดถึง เอาจริงๆก็อยู่ได้นะ ถ้าอยากอยู่
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้ารู้สึกว่าเริ่มไม่ healthy แล้ว ยิ่งส่องยิ่งทำร้ายตัวเองค่ะ การพาตัวเองออกมาสักพักนึง ถ้าสักพักนึงแล้วก็อาจจะเป็นเราออกมาได้ตลอดไปก็ได้ นั่นแหละ
อืม
ก็อาจจะปลดล็อกตัวเองได้ ก็เป็นอีกทางเลือกนึงเหมือนกันที่ไมค์กับแบมได้พูดไป
ค่ะ
สุดท้ายแล้วไมค์กับแบมขอเป็นกำลังใจให้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ episode หน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android